ใครที่กำลังมีปัญหาผมร่วงผมบางห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะว่าวันนี้ปุ๊กจะพาไปทำโปรแกรมที่จะช่วยทำให้ผมกลับมาหนาขึ้นที่ BT Clinic
ผมมันร่วงเยอะมากจนแบบรู้สึกว่ากลัวจะหัวล้านนะคะ แล้วพอเห็นที่คลินิกนี้มีโปรแกรมที่ช่วยรักษาตรงนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนะคะ
หลังจากปรึกษาแล้วคุณหมอก็มาประเมินสภาพเส้นผมและหนังศีรษะโชคดีมากๆที่ปัญหาของปุ๊กยังอยู่ในระยะเริ่มต้น สามารถใช้โปรแกรม PRM กระตุ้นให้หนังศีรษะและเส้นผมกลับมาหนาเหมือนเดิมได้
ในพวกนี้ก็คือกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์รากผมทำให้ผมอะอ้วนขึ้นหนาขึ้น พอผมหนาขึ้นเสร็จปุ๊บตัวหนังศีรษะเราอะที่เห็นชัดๆนะคะก็จะเห็นน้อยลง
คุณหมอแนะนำให้ทำโปรแกรม PRM และเลเซอร์
ระหว่างเอาเลือดไปแยกพลาสมา เราก็นอนฉายแสง LLLT นอนสบายชิลๆเลย
และที่เห็นนี้คือการปั่นแยกพลาสมาออกมาแล้ว คุณหมอก็จะเอาพลาสมามาฉีดกลับไปที่หัวเพื่อกระตุ้นให้หนังศีรษะและรากผมแข็งแรง ระหว่างทำเจ็บนิดเดียวเองทุกคน พอหลังทำก็รู้สึกแดงๆนิดหน่อย ไม่ต้องพักฟื้นกลับบ้านได้เลย หลังทำ PRM 7 วันรู้สึกว่าสภาพผมและหนังศีรษะดูชุ่มชื้นขึ้น ผมร่วงน้อยลงว่ามันโอเคเลยนะทำแค่ครั้งแรกก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ปุ๊ก
ใครที่กำลังมีปัญหาผมเส้นเล็กเส้นบางเริ่มหลุดร่วงง่าย แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอที่เดียวกับปุกได้เลยที่ BT Clinic สาขาสะพานควาย